สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปลายสู่คู่สู่คนกรรมกรแบกหามสามล้อตุกๆช็อกโกแลตกันเลยพ่อค้าสาวขายตามตลาดตะลีเด้อพี่น้องเด้อ มามาพี่น้องมื้อนี้ได้ไอ้ก๋วยจั๊บหรือว่าข้าวเปียกนะพี่น้องเอ้ย อยู่ไทยเพิ่นเอิ้นก๋วยจั๊บเนาะพี่น้อง อยู่ลาวบ้านเฮาเอิ้นข้าวเปียก นี่น้ำซุปมันพี่น้องเอ้ยกำลังเดือดอยู่ฝาบภาพอยู่พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทัดสิ ตักให้เบิ่งข้างล่างมันมีหยังแหน่นี่ พี่น้อง มีกระดูกเด้อพี่น้องเด้อนี่ ใส่ดูกหมูพี่น้อง ดูกหมูแล้วก็ลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย พร้อมตักมาใส่ ถ้วยเขาเลยพี่น้อง นี่ โอ้โห ความยังบ่ได้กินนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ดูกหมูจุกๆลูกชิ้น ใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย เอามาพี่น้องมา แซ่บๆนำกัน
มันลอย
นี่พี่น้องนี่
หรือว่าเค็ม
กระดูกจุกๆเลยพี่น้องเอ้ยลูกชิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เค็ม
มาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไอ้ปรุงก่อนพี่น้อง
เอา จัดไป
มามาพี่น้องมา ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บพี่น้องรู้ว่าก๋วยเปียกอันโอ้ยก๋วยเปียกว่ะข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย
กล้วยเปียก
โอ้โหบอกผิดบอกถึงอยู่พี่น้องเอ้ย
สิบอกว่าจะแตกกล้วยเปียก
มาพี่น้องมา แซ่บๆตรงกันนี่ปรุงเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย กินเผ็ดบ่ได้กัน ใส่ฉันได้พี่น้องเอ้ย
กำลังจะดีอยู่แล้วเชียวกล้วยเปียก
เผ็ดกันใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยแต่ว่าแซ่บเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
ไอ้ปุ้ยใช่นะเจ้า
เอาเด้อพี่น้องเด้อโอ้
เออ
เส้นข้าวเปียก
ถูกเก็บมาเมื่ออ๋อใส่ชูชูใส่ชู
แม่เพิ่นพางมาแต่ประเทศลาวพี่น้องเอ้ย
ห้า
เอามาพี่น้องมาแซ่บๆกันนี่
จับมือ
อืม
สีเดิม ก็เขาบอกผ่านเข้าไปงั้น
นี่จอยจอยแล้วกู ห้าเอาเหรอ
หอมป่น พริกดิบพี่น้องเอ้ย นี่พริกดิบ แล้วก็ ถั่ว หอมป่นบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย หอมป่นนี่ข่อยปลูกเองอยู่ในอะไรพี่น้องเอ้ยหลังบ้านนี่ หลังห้านนี่ ถั่วพี่น้องหอมป่นเอามาพี่น้องมา แซ่บๆกันนี่
ที่มาคำว่าผัดกะเพรา
ผักขาวตองพี่น้อง กับหอมป่น
ไม่
ไปแล้ว เป็นคนแท็กซี่
ต้นหอมเนี่ย
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
จะได้ไปกินแต่บ่
อ่ะเฟอร์นี่ อ่านเฟอร์ซีน ข้าวเปียกซีน มันมีเส้นเฟอร์เส้นข้าวเปียก
มามาพี่น้องมา
ซอยแปด แซ่บอยู่ ไปกินอยู่
พี่แกแม่ อีแม่อีพกผักมาให้จากประเทศลาวพี่น้อง มาแซ่บๆเดี๋ยวพี่น้อง มักเผ็ดกับบุกล้ากัดลายพี่น้องเอ้ย ย่านแสบท้องแสบใส่ แสบแห้งพี่น้อง แสบร้ายแสบร้าย คลิปนี้ไว้ทำในเนาะพี่น้องเนาะ ไว้พอกันคลิปหน้าคลิปใน ไว้เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวทัดด้วยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวทัดขอลาไปก่อน สบายดีสวัสดีครับ